สวัสดีครับผม ซี เอ็ม ชัยยานะครับ วันนี้พามาชมที่ตำบลช่อแลนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พื้นที่มีอยู่ สี่ ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบห้า ตารางวานะครับ เป็นพื้นที่นานะครับ มีวิวภูเขานะครับ ใกล้เขื่อนแม่งัดนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ก็บรรยากาศดีๆเลยทีเดียว พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็มีไฟฟ้ามีน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เหมาะที่จะทำบ้านสวนบ้านพักต่างอากาศ ร้านกาแฟกาแฟ รีสอร์ทอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เพราะเป็นสายท่องเที่ยวนะครับ ที่ที่เราจะกำลังเดินไปดูนะครับผม ที่ผืนที่เราดูนี้นะครับ ก็ห่างทางหลวงเขื่อนแม่งัดเพียง สองร้อย เมตรนะครับ ถนนหลักเลยนะครับ ก็เดี๋ยววิวภูเขาเลยนะครับ แล้วก็น้ำดีดินดีนะครับ แถวนี้นะครับทำนาปีละสองครั้งนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็วิวภูเขานะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ด้านนี้นะครับ ที่ผืนนี้สวยมากเลยนะครับ สี่ไร่หนึ่งงาน หกสิบห้า ตารางวานะครับ ต้องการขายยกแปลงอยู่ที่ไร่ละ เจ็ดแสน บาทนะครับ ราคาต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับ นี่ไงครับ ภูเขาเต็มๆนะครับ แปลงนี้คือว่าสวยจริงๆครับผม ก็ข้างๆก็เป็นรีสอร์ทนะครับ ที่กำลังสร้างอยู่นะครับ เพิ่งเสร็จ ไม่นานนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมาะจริงนะครับ ทำบ้านสวนนะครับ ร้านกาแฟอะไรพวกนี้นะครับ เหมาะเลยทีเดียวนะครับ พื้นที่ตรงนี้ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ก็ สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ก็ห่างตลาดสดโลตัสเซเว่นก็ สอง กิโลเมตรนะครับ ก็ห่างเขื่อนก็ประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับ เขื่อนแม่งัดนะครับ ก็พื้นที่กำลังสวยเลยนะครับ สี่ไร่หนึ่งงาน หกสิบห้า ตารางวานะครับ ก็หน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับ ลึกก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงหน้าก็ติดลำเหมืองนะครับ แล้วก็ติดถนนนะครับ ถนนสาธารณะนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงให้รับชมด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมเดินไปตรงกลางๆทุ่งนานะครับ ก็หลักหมุดชัดเจนนะครับ ด้านหน้านี้นะครับ ครับผมยังไงก็ลองชมกันไปยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็ สอง สี่ ตัวละ ซี เอ็ม นะครับ ฝากติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ก็พื้นที่ด้านหน้าที่สีเขียวๆนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายมือภูเขาก็ด้านที่เห็นชัดเจนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ